ขับชนแม่งให้หมด
วอซีมันยังมีคนเล่นอยู่
เกมนานแล้วเนี่ย อุ้ยไม่เคยลงแถวนี้เลยลงแถวนี้ไหม
หืม ลงมา
อุ้ย
มันขึ้นได้ไหมในตึกผมอยากรู้
ขึ้นได้
ตึกสูงๆอะ
ออกไปไปตึกปะล่ะไปตึกก็ได้ไป ลองเล่นตึกดู
อยากลองอยากลอง
ได้มันขึ้นได้นี่
ตึกใบหยก
มันมันมีสลิงให้ปีนอ่ะ
เฮ้ย
ปีนตึก
เอ้ามันมีของ drop เฮ้ยมีอยู่
มันมีในตึกอะกับกับข้างบนแต่ข้างบนอาจจะไม่เยอะมั้ง น่าจะข้างในอะเยอะกว่า
มีของครับเนี่ย ถ้าแมปโคตรใหญ่มันจะยิงกันยังไงเนี่ย
มันยิงยากตรงเนี้ย
อุ้ย
เฮ้ยเทสเหรอ
มันเป็นปืนอะไรไม่รู้แต่ง เอ็ม พี เก้า
มันหนุ่ม
แต่งมาให้ด้วย
เทสดี
ไอ้มันคนคนสร้างแมปเนี่ย อยากรู้
ไม่รู้
<laughs> มันคิดอะไรอยู่
อยากมีเมืองอยู่ในเกมไง
เฮ้ย
แต่เหมือนมันก็สร้างมาแค่สองอันอะคือข้างล่างกับข้างบน
เนี่ยข้างบนสุด
แล้วว่า ชั้นอื่นแม่งขึ้นไม่ได้ด้วยซ้ำมีแค่ข้างล่างสุดกับบนสุดสองอย่าง
เดี๋ยวแหลกเดี๋ยวแหลก
เออทำมาแค่นี้
มีคนไหมเนี่ย
ไม่น่านะ
โอมสั่งข้าวอะไรโอม
ผมน่าจะออกไปซื้อละ <laughs>
เดี๋ยวไปซื้อแล้ว
โอ้เอ็มยี่สิบสี่
ไอ้บอลกินข้าวนานนะกินเป็นหมู กินยังไงเนี่ย กินตั้งแต่หนึ่งชั่วโมงที่แล้วที่ชวน ยังไม่อิ่ม
<laughs> อืมยังไม่อิ่ม
กินได้ไงวะ
อืม
เฮ้ย
ฮะเจอคนเหรอ
เฮ้ย
เอ้าอะไรอ่ะ
เอ้า มันบั๊กอะไรวะมันบั๊กกลางร่มกลางร่มกลางร่มอะไรของมันเนี่ย
ชิบหาย
โอ้ no
อยู่ข้างล่างเหรอ
ใช่ใช่ผมอยู่ข้างล่าง
ได้
ไม่งงเลย
กำลังไป ชิบ
มันกลางร่มปุ๊บ มันหล่นลงมา แล้วมันก็ปิดร่มเองแล้วมันก็กางใหม่ปิดร่มเองแล้วก็กางใหม่
อ้าว
The fuck
เรียบร้อย แตกเลย <laughs> ก็งงโดนอะไรวะ
เกมอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเอารถมาให้ มีรถอยู่
โอเคครับ
เราน่าจะต้องเข้าวงอ่ะนะ
เฮ้ยสองทุ่มอยู่ กินข้าวนานจังพี่
รถหายไปไหนแล้ววะ ไม่ใช่มุมนี้วะมุมนู้นวะ
เมื่อกี้เห็นรถอยู่ข้างบน
งูเห็นรถอยู่แวบแวบอะแต่ว่า งงทิศหายไปไหนมั้ง
ผมไปดูใหม่แป๊บ
น่าจะฝั่งนู้นแหละ
ฮัลโหล
อ่าดีครับ
ครับ
ทำอะไรครับ
PUBG ครับผม
ทำอะไรครับ
PUBG ครับ
ครับจีครับ
เฮ้ย PUBG อีกแล้ว
ใช่
อยากเล่นอะไรวาโล
อุ้ยกำลังไป
ไม่ก็ เออไม่ได้ เล่นวาโล
เล่นเปล่า
อืมเฮ้ยเอา skin เปล่า skin เปล่านี่
เปลี่ยนสกินได้ไหมเนี่ย นี่ไง
เอาไปเลยไปขับเลย สุดยอด
พี่ขนมปังจะเล่นเกมอะไรล่ะ
เออ
นี่ นี่ มีถามด้วยเล่นเกมอะไร
อ่ะงั้นไม่เล่นก็ได้กิน
นี่
ขนมปังจะเล่นเกมอะไรผมจะ
ข้าวดีกว่า
เล่น
เล่น PUBG
เออน่ะเห็นไหม
<laughs>
อยากเล่นวาโล
<laughs> ครับครับ
ขึ้นทางด่วนดีกว่า
ไปทางด่วน
เนาะ เนี่ยเดี๋ยวผมกลับไปเล่นด้วยผมซื้อข้าวเสร็จแล้ว
อยู่ไหน
เอ้ย
ก็อยู่ตลาด
<laughs> ตลาด
<laughs> กูกูต้องตอบว่าอะไร ก็ก็มาซื้อข้าว <laughs> ก็อยู่ตลาด
เย่
ไม่โอมก็ต้องตอบเป็นประเทศสิเช่นประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ย
ขึ้นทางด่วนขึ้น
อ๋อใช่
เออ
ตรงไหนอ่ะ
ครับ
เอาชิบหายแล้วไปทางไหน
ผมอยู่ประเทศไทยครับ
เออ
เฮ้ยงงแมปป่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน ชิบหายแล้วอ่ะ เออนี่แหละลองลองตรงไปได้ไหมซ้ายได้ไหม
<laughs> ชิบหายแล้ว ไหนไปตรงนี้ได้ป่ะ เฮ้ย ชิบหายละ
แย่ละไปไงวะ
เฮ้ยแล้วไปทางไหนวะโอ้โน
น่าจะขวาเมื่อกี้มันไปไม่ได้ใช่ไหม
วาโลมันรีแรงยัง
ไม่ได้ยัง
มันอีมันแอคหกอะไรอี episode หก เท่าไหร่
ไปไม่ได้เหรอน้ำท่วมเหรอ
แอคหกยังไง มันแอคหกอยู่ป่ะหรือแอคเจ็ด
ได้ แล้วก็ไปขวานี่ สวย นี่แหละ ยาวเลย
โว้วโว้วโว้ว ไม่มีด่าน
นั่นเลยเผาก็พอ จริงๆก็วิ่งไปนู่นเลยก็ได้นะ ยาว
มันดับเครื่องตัวอะไรอะผมไม่รู้
กดแซด กดแซดแล้วมันจะดับ เฮ้ย
เฮ้ย
จริงของจริง
แล้วเราลืมข้ามสะพานเนี่ย
ไปข้ามสะพานไปฟาร์มตรงนู้นเลยก็ได้นะ ได้เหมือนกัน เออของจริงของจริง มีใครอยู่หรือเปล่า
เฮ้ยโอมกินอะไรอ่ะไม่แบ่งเลย เมื่อไหร่มันจะดีแอคเนี่ยเฮ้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 ย
ใครยิงใครยิง
เฮ้ยยิงทำไม เฮ้ยเขายิงรถเราเฮ้ยมาละ เฮ้ยไอ้บอท นี่ตรงนี้อีกตัว เฮ้ย ตายปะ
อืม
เฮ้ย บอทบอทบอท
เฮ้ย
อุ้ย
นั่นนั่น มักเฮ้ยมันโดนใครยิงตายไม่รู้ เฮ้ยมันมีคน
โอ้
มีคนยิงตายน่ะ อืมเหี้ยละฟาร์มก่อนแล้วกัน อืม
เฮ้ย
ตาย
เฮ้ย คมคม
โอ้ยิงอะไรก็ไม่เลย
ทำไมวาโลไอ้แอคยี่ห้ามันนานจัง
แอคใหญ่หรือเปล่า
มันหกแอคแล้วเนี่ยไม่ได้บัดดี้สักที บัดดี้สีแดง
เฮ้ยของจริงนี่หว่า Immortal เหรอ
ๆมาท่อสอง
โอ้ของจริงนี่หว่าต้องแบกแล้วเปล่าอย่างนี้
ได้แบกได้ มันก็เล่นเล่นไปงั้นอยู่ดีมันก็ขึ้น
เฮ้ย โหดจัด นะ ฟาร์มต่อดีกว่า
แต่ว่าแอคนี้ยังไม่ได้เล่นเลยมันต้องเล่นหนึ่งทีแล้วมันก็แรงเดิม เพราะรอบที่แล้ว
แล้วก็ไปเล่นแบบว่ากดเล่นๆทีหนึ่ง
รอบที่แล้วทิ้งไว้อิมมอร์ทัลแปดสิบสี่แต้ม ท่อสอง
บ้านข้างบนจะมีคน
อุ้ย
ลองปั๊มก่อนแล้วกัน
แต่พอมาเล่นเกมอย่างนี้ยิงไม่โดน มันคนละแนว
อันนี้มันสเปรย์
อืม
สเปรย์ปลื้ด
แนวนั้นแบบนัดเดียว หลับ
ใช่ วางเป้าดีๆก็ชนะอันนั้นแต่อันนี้มันวางเป้าไม่พอ <laughs> ต้องสเปรย์ปรึ๊ด ต้องขับรถต้องนู่นนี่นั่นเข้าวงอีกเยอะ
ใครบอกว่าโลเกมฟรี ซื้อเมาส์ซื้อคีย์บอร์ดซื้อคอมใหม่เพราะมัน
โอ้ ต้องเยอะ
ซื้อสกิน
skin นี่ตัวดีเลย ทุกเกม
ชื่อเสียเยอะเลย
เจอ skin ทีไรกูแพ้ทุกทีเลยแม่ง
ไม่ตอนตอนแรกไม่เชื่อแบบว่าไอ้พวกคีย์บอร์ดเมาส์ แม่งพอไปเจอ เอส โอ ซี ดี
เออของจริงไง โอ ซี ดี
ตัดสินใจซื้อเลย
ต้องมี
มันเดินอยู่เข้าหัวแปะ ร้อย
ขับรถมา หนึ่งสี่ห้า
เฮ้ย
หนีว่ะ
อ๋อโดนหัวแล้วน้องโดนหัวแล้วน้อง
แม่งหนี
เดินมา airdrop ทุกคน
เฮ้ย
อยู่ข้างบน เฮ้ย
มันเจ็บมันเจ็บ เอาไปแล้ว หนีไปแล้ว
นี่ต้องตามงี้ต้องตามเฮ้ยมันโดนเคาะมันโดนเคาะแล้วเฮ้ยมันจอดมันจอด
เฮ้ยสวยเราตามไป
อุ้ยกอซ่าป่ะ
กอซ่าใช่ ไอ้กอซ่ายิงตีสองโหตีสองตายแล้วมั้งอะ
โอ้มันโล่งจังเลย บาโลไม่มีเอียงคอพีกบ้าง
เอออันนี้มันเอียงคอได้บ๊อบบ๊อบบ๊อบ
บาโลตัวเดินมาเลย เฮ้ยสโมก นี่อยู่ตรงนี้ตรงนี้ เพิ่มหมวกสามด้วย
สัก
มา โดนโดน
เฮ้ยขึ้นรถหนี
ขึ้นรถแล้ว
โอ้ยเจ็บ
เฮ้ยโดนโดน อี้
อือหือ ลงเนินไปแล้ว เราอยู่ขอบวงไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันเข้ามา
มันมันหมวกสาม ไปไปไปยึดบ้านเดิมอีก
ไปไป โอ้แต่ว่าวงมันอยู่ตรงนี้ดิ
เฮ้ย
เฮ้ย หายละ
โอ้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 
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย
โอ้ no
โห แม่งซ้ำตายเลย เฮียมันเอาคืนเหรอ
มีที่อื่นด้วยมีที่อื่นด้วย ในในบ้านมีในบ้านมีคน ชุดดำเลย
บ้านทิศไอ้มาร์คส้มเหรอ
แม่งโดนในบ้านกับ ใช่ใช่ โดนในบ้านกับได้ยิง
อ่าถึงบ้านแล้ว
<laughs> ขึ้นมาอย่างงี้ไหม
นี่ไง
เอ้ยเอ้ยตึงตึง
ไอ้เฮียมึง
มา
คิดผิดละ
เออนี่ไงบอลลูนมา
ตึง
โอมไปไหน
อยู่ตึงตึง
ฮะ
มาเอากูแม่งคิดผิดจัด
โอมไปไหน
เราเพิ่งถึงบ้านอ่ะเราไปซื้อข้าวมา
สโมก อืม
อีกนานไหมพี่กว่าจะจบ
ไม่น่านานหรอก
แปดคนแปดคน เฮ้ยคืออะไรอะตัดตัดอะไร
ซ่อมซ่อมเกาะ <laughs> ซ่อมเกาะ อืม
แล้วพี่ขนมปังจะเล่นวาโลหรือเปล่าอ่ะ
ตอนนี้เหรอ
อืมพรุ่งนี้พี่
เออ
<laughs>
ก็ผมก็ถามล่วงหน้าไปเลยไง
เออ ตีดีกันที่หว่า
ก็เผื่อว่าแบบถ้าจะเล่นพรุ่งนี้ก็เออ จะได้เล่นนะ
ไอ้ตัวข้างในมีบ้านมีคนปะ
อืม เล่นพรุ่งนี้
อ่าแล้วอย่างแล้วอย่างวันเนี้ยเล่นไหมอ่าแล้วอย่างวันเนี้ยเล่นไหม
วันนี้เล่น
อ่าน
อ๋ออ่าแล้วอย่างอย่างอย่างสักเออสัก
อย่างสีเหลือง
Yellow
เออสักสักห้าสักห้าโมงอ่ะเล่นไหมห้าโมงเล่นไหม อ่าไม่ตอบแหละเนี่ยเบาเบาแหละเนี่ยเบาละ
มา
ไอ้เหี้ยโดนเบาไอ้เหี้ยละมึง เขามองโบมึงเรา
เออ <laughs> ยังไม่โบเลย
มองโบเราอย่างเงี้ย
ยังสมบูรณ์ดีอยู่ยังไม่โบ
ผมยังไม่โดนใช่
เออ
โอ้เหี้ยทำไมกูตกมาข้างล่าง อย่า
อยู่หัวแชมป์ไม่ได้พี่
โอ้ยโหเอาแชมป์เลยเหรอ เหลือตั้งห้าคนนะ
เฮ้ยเมื่อกี้ สี่คนพี่เก็บมาแล้ว
เฮ้ยเก็บแค่สองเอง
สรุปก็คือไม่คุยกับกูแล้ว
อ้าวจริงไม่คุยจริง
เออ อืม ก็ถามว่าจะเล่นวาโลหรือเปล่าถามว่าตอนนี้เหรอเฉย
ด้วยปิดหูปิดตาปิดไมค์ ปิดทุกอย่าง
เออ
มันจะอยู่ไหนวะ
งั้นขอ แทะข้าวก่อน เล่นไปก่อนก็ได้
เมื่อกี้ไม่รู้ไปกินอะไรมา
กินกินข้าวไง
เออ ข้าวอย่างเดียว
เฮ้ย
เออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
<laughs>
เอาเลยไหม ได้ไหมเน้นๆที่หัว
จริงเหรอ
เฮ้ยอย่าเอียงเยอะ เฮ้ยการหายใจพี่
อืม
นี่ไง นี่ไง นอนเลยนี่ไง
โอ้ยข้าวโทรมา
นี่ไงตายละ
ฮัลโหลครับ
<laughs> เราลงมา
รบกวนเขียนเลขห้องสองสี่หนึ่งสี่วางบนชั้นให้หน่อยครับ รบกวนเขียนเลขห้องสองสี่หนึ่งสี่วางบนชั้นให้หน่อยนะครับ
เขียนว่าสองสิบ
สองสี่หนึ่งสี่ครับตัวเลขสี่ตัวสองสี่หนึ่งสี่
ครับครับครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ สัตว์เลย
เออไอ้เหี้ยเอาไปดาวเดียวพอสัตว์
จะทัวร์ทำไมเลขมีแค่สี่ตัวเฮีย
เออ <laughs> อาวุธที่จะชนะมันได้น่ะ มีแค่สองอย่างนี้เท่านั้นแหละ เลือกมา ระหว่าง
<chuckles>
ดาบ
เฮ้ย
หรือทวน
เฮ้ย
ข้าขอทวน
มานอนทำไมเนี่ย
อาวุธที่จะชนะมันได้
เป็นลายพรางเหรอเฮ้ย
ไอ้เฮีย
ลายพรางเหรอ
อะไรของมันเนี่ย
งูไอ้งู
อาวุธที่ชนะได้มีเพียงสองอย่าง
พี่เจองู
ดาบกับทวน
เออ
เจ้าจงเลือกมาหนึ่งอัน ข้าเลือกทวน <laughs> ข้าขอทวนนะ
<chuckles>
อาวุธที่จะชนะมันได้ แค่สองอย่าง
ทั้งวัน
นี่เฮียสามตัวมันอยู่ไหนเนี่ยเงียบมากเลยสัตว์
เจ้าจะเล่นพี่จากข้างหลังวะ
มึงเล่นกันตรงไหนเนี่ยไอ้เฮีย หึนั่น
เฮ้ยมาแล้ว นี่ไง เอาแล้ว airdrop เสิร์ฟด้วย
โอ้
ระวงก็เสิร์ฟ
เก็บเสียงไม่ต้องเก็บหรอก
เฮ้ย บัดดี้สกิปดี้
เออ Skibidi Toilet อะ
แม่งเอาอีกแล้วไอ้เหี้ย
มันแอบ
แอบไหนวะ
เฮ้ยหลังบ้าน
โอ้เหี้ย
หึ
โอ้โหตกใจหมดเลยสัตว์เฮ้ยนั่นนั่น
เล็งอะไรไม่รู้อยู่เฮ้ยเฮ้ยซ้ายซ้ายซ้าย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรกันแหละ
เฮ้ยใช่เหรอวะ
<laughs> นี่ไง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห นี่มันก็หล่นลงมาด้วย นี่ไงพี่ยูแบกไง
เออ